ครับมาดูปัญหานะครับที่น้ำท่วมหมู่บ้านนะครับ
ผมจะบอกว่าผมจ้างแมคโครมาเมื่อกี้ ท่อเส้นผ่านกลาง ให้มาเปิดตรงนี้ ท่อแปดสิบเมตร เปิด
คือตอนนี้ใช้ของเก่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดอ่ะ
แล้วมาเปิดทาง
มันสาม
ถ้าทำออกไปนู่นได้มันก็กระจายตกตกน้ำ
ไม่มัน ทะลุออกนู่นแหละมัน
มันมันสามท่อนนะครับ
ช่วยกันไง
เรียกอะไร
กันเลย
ห้วยอะไรโคก
สามท่อน ท่อ
สามท่อนเลยนะ
ครับ
มันร้อยแปดสิบเลยนะใหญ่มาก
แต่แต่แต่มันไม่มันไม่ได้แหละ
ใช่
เพราะมันตัน
อ่า
อะไรอาจารย์
พวกเศษไม้พวกดินพวกอะไร
ดูปัญหาท่อนะครับจะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับ
แก้ตรงนี้ถ้าเรามาเปิดให้ตรงนี้มันแบบ
อันนี้อันนี้
มันโล่งๆอ่ะ
ใช่
เปิดโล่งๆเนี่ยเดี๋ยวหาอะไรนั่นไปมันมัน
แล้วก็มีลวดเหมือนเหมือนเหมือนที่พวกนักโทษมันมามาโลกนะนาย เออแล้วก็เอาลวดมาตรงนี้เอาไมโครดึงไป มันก็ช่วยลากอันนั้นออกมาปุ๊บ
ตอนนี้ถามว่าท่อมันข้างหน้ามันเล็กกว่าข้างหลังใช่ไหมหรือไง
ไม่ไม่ครับมีใหญ่แต่มันตัน
มันตัน
อันนี้ตันเนี่ยฮะตันเป็นข้างใน
มันเป็นเศษไม้อะไรเป็นเศษไม้เศษอะไรตันแล้วก็ตั้งหลายปีแล้ว
ล็อก
นี่ช่วงช่วงน้ำยุบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันจะยุบวันสองวันน้ำยุบ เดี๋ยวพอพอน้ำมาจริงเนี่ยมันจะยากนี่แค่แค่ซ้อมไม่เฉย
นี่นะครับที่มาดูสถานการณ์นะครับเพื่อแก้ปัญหาชาวบ้านนะครับ ท่อตันนะครับ
แต่ไม่ได้จ้างมาแค่ระบบ
นะครับเดี๋ยวท่านสมบัตินะครับรับอาสานะครับ ให้จ้างรถแมคโครมาเลยนะครับเดี๋ยวท่านรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะครับ เพื่อช่วยเหลือปัญหาพี่น้องที่อยู่ด้านในนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ระบายนะครับ
ไม่ใช่ทะลวงที่ข้างในไปท่วมนาเขาใหญ่
ตรงฝั่งตรงข้ามเป็นคลองน้ำนะครับไม่ใช่ที่ชาวบ้านนะครับก็ต้องดูปัญหาโดยรอบด้วยนะครับ
ถ้าออกทางนี้ก็ตามด้วย ด้วยน้ำพวดเลยสามท่อนะตรงนี้จะไหลพวดเลยแหละ นี่หายบกเลยนะ เออคอนเวิร์ตก็ก็ก็ก่อสร้างใหม่อันนั้นเราเราจะเอาแบบแก้สถานการณ์ระยะสั้นล่วงหน้าก่อนถ้ามีงบประมาณถ้ามีงบประมาณเราค่อยมาว่ากันแต่ตอนนี้มันมีอยู่แล้วใช้ส่วน ทำก่อนทำให้มันใช้ไปก่อน ใช่
ท่อตันนะครับมันเออนะครับ
เขาโผล่ไปแล้วก็ไม่โจไง เออแผนไม่โจไง
อะไรเดือดร้อนตรงไหนตรงไหนมันไม่มีอยู่ในแผนไม่รู้ ให้สมาชิกทำเข้าไป ไม่รู้ เดือดร้อนมาก
ผมว่ามันตัน
ก็
เดี๋ยว
จะไม่ติดได้ไหมมันก็ต้องก็ต้องหลายวันหน่อย พยายามนี่แหละ
แต่เอาระยะสั้นก่อนระยะสั้นเราแก้เนี่ยไอ้ตัวบล็อกคอนเวิร์ตใหญ่ๆเดี๋ยวว่ากัน
แต่วันนี้ถ้าถ้าเรามาแก้
เราให้ท่อมันระบายได้เร็วที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ดีค่อยแก้แต่ถ้ามันดีก็ดีเลยสบายเลยตั้งสามท่อนนะใหญ่ถ้าถ้าสามท่อนนี่หกสิบหกสิบร้อยแปดสิบนะใหญ่เท่ากับบล็อกคอนเวิร์ตเลยนะ แต่ถ้ามันคือปริมาณน้ำที่ไหลอ่ะเท่ากันเลย เพียงแต่ว่าเราดูแลให้มันดีๆหน่อย ดูแลให้มันโล่งหน่อยใช่ไหมตรงนั้นก็ มาทำตรงนี้หน่อย
น้ำเข้าไปถึง
ตรงนี้มันตัน
มันไหลออกลำเมืองเลยก็
ผมว่ามันตัน
ถ้าเอาดินตรงนี้ออก
ไม่แล้วแล้วท่อมันเล็กด้วยค่ะพูดตามตามหลักนะคะ
อ่าอ่า
ที่มานาน
อ่าอ่า
ท่อมันเล็กเมื่อก่อนอะท่อมันใหญ่ทีนี้ท่อมันเล็กมันก็จะไหลช้า
อ่าอ่า
ความแตกต่างได้เลย
อ๋อเมื่อก่อนท่อใหญ่กว่านี้
ปัญหาตัวนี้กองวาง
แล้วเขามาเปลี่ยนตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะเขาทำถนนมานี่ไม่รู้ว่าแก้กันยังไงเอาท่อมาเล็กกว่า
กองวางอ่ะผู้นำออกมาดูเขาวางถุงไว้นี้
เอาเอา
แต่มันวางต่ำเลยนี้
เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวนายกจึงเนาะแต่ว่าเราแก้ปัญหานี้ก่อน
ไหล ความหมายชาวบ้านน่ะอยากได้คนเบิด
แก้แก้แก้ชั่วคราวไปก่อน แก้แก้แก้ชั่วคราวไปก่อนดีกว่าน้องท่านท่านผู้ใหญ่แก้ชั่วคราวแล้วก็มาทำยังไงน้ำไหลก่อน คือเอ่อ
ตรงนี้มันมันไม่ไหลเลยใช่ไหมพี่
เดือนสองเดือน
บางครั้งมันก็จะไม่ไหลบางครั้งมันก็จะถ้ามีมีสิ่งกีดขวางมันก็จะไม่ไหลมันจะเอ่อขึ้นเป็น เลยอ่ะ
ท่านนายกครับปัญหานี่เรารับทราบปัญหาแล้วเนาะ
ครับ
ไปแก้ปัญหาเบื้องต้นเรายังไงกันดี
ผมจะให้ช่างมาประมาณการดูก่อนว่างบกลางของเรามีเท่าไหร่จะได้
ก็ประเมินเนาะ
มันต้องน้ำลดก่อน
เบื้องเบื้องต้นท่านสมบัติจะมาช่วยเหลือเบิกทางก่อนใช่ไหม ท่านสมบัติครับ
ครับผม
เบื้องต้นจะมาช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นก่อนใช่ไหม
เออเมื่อกี้ได้ได้เรียนท่านนายอำเภอแล้วก็เรียนท่านนายกด้วยนะครับ ว่าตรงเนี้ยตรงท่อตรงเนี้ยมันมีห้าหกสิบสามท่อน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นท่อที่ใหญ่พอสมควรแต่เผอิญมันตันทั้งหมดเลย
ครับ
เราก็จะรออีกวันสองวันเนี่ยน้ำมันจะลดนะฮะพอน้ำลดปุ๊บเราจะเอาแมคโครมาช่วยปรับให้พี่น้องประชาชน
ครับ
ตกมาแล้ว
แล้ว แล้วแล้วก็จะเคลียร์
ที่เต็มเม็ดนะนี่
จะเคลียร์ที่มันตันเนี่ย
บ้านกำนัน
ครับ
ให้มันโล่งไปเพื่อที่จะระบายน้ำในส่วนตรงนี้ออกไปน้ำจะได้ไม่ขังพี่น้องประชาชน
เราคุณหญิงทำเข้าไป
แล้วบริเวณนี้ก็เป็นที่ลุ่มฮะสามารถปล่อยน้ำได้ด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราช่วยกัน
ครับ
แจ้งไปพอน้ำลดปุ๊บเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวท่านนายกจึงมา
ขอไปสองทีแล้วไงเขาแค่ตำบลไง ระหว่างหมู่บ้าน
ดำเนินการเลย
ครับผม
นะครับ
ที่มันลงมาเก้าเก้าล้านจิต
เพราะมันมีท่ออยู่แล้ว
เก้าล้านจิต
พอมันมีแต่มัน
อันนี้
มันไม่ได้ที่ของนิดเดียว
แบบ ไม่ใหญ่มาก
เพียงนิดเดียวคือเอาคนกรีดเป็นไหลเลย
ได้ได้แต่สาม
มันได้ถึงแยก
ครับ
ท่อนใหญ่
บ้านกำนัน
ท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจครับนายอำเภอสูงเนินนะครับท่านสมบัติกาญจนวัฒนานายกกึ่งนะครับก็มาดูปัญหาครับ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด
ครับ ผู้ใหญ่ เอาเอาเอาแบบที่ผมว่า
ยาโมคือโกทอคล้องดวงใจ
แก้ปัญหาที่ เอาอันไหนที่มันมีอยู่แล้วแก้ปัญหาให้มันใช้ได้เต็มประสิทธิภาพก่อน
จะทำอะไรให้มีความรักสามัคคี
นะครับยังไม่ต้องแก้ไขอะไรแก้แค่ให้มันเต็มประสิทธิภาพ
มาทั่วมาร่วมสร้างความดี
น้ำสามท่อนเนี่ยพอมันลงได้เต็มที่มันก็โอเคแล้วล่ะ
มาทั่วมาสร้างมิตรไมตรีเพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเองเพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเอง เอ หลวงพ่อคูณคือศูนย์รวมจิตใจท่านสอนเราให้รู้จักเสียสละ ให้สร้างประโยชน์ทำความดีมีธรรมะ ท่านสร้างโรงพยาบาลท่านสร้างโรงเรียนท่านสร้างพระสอนให้เราลดละไม่ยึดติดกับสิ่งใดให้แต่สิ่งดีงามเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม เออ เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด ว่ายังไงแกจะไปกับฉันไม่ลองที่นำไปดูแต่ของเก่าๆกลับไปถึงบ้านแล้วฉันที่เล่าประวัติเก่าๆที่มากมายไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนโคราชเป็นคนใจซื่อและมือสะอาดไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใคร ดอกเด้อ คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองได้ไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด ที่เที่ยวก็เที่ยวแบบยูเนสโก เขาอีโตจีโอพาร์คอยากเชิญข้ามทะเลสอบอเมืองสีคิ้วสูงเนินเฉลิมพระเกียรติพิมายมีค่าเหลือเกิน
ครับเรามาปัญหานะครับที่น้ำท่วมหมู่บ้านนะครับ
จะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรมจะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรม เออ เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด จงภูมิใจในถิ่นไดโนเสาร์จงภูมิใจที่เขาใหญ่คือมรดกโลกทั้งป่าสงวนชีวมณฑลสแกราช
เราก็ แก้ปัญหาเยี่ยม
ศูนย์วิจัยรักษาป่าของชาติยูเนสโกประกาศโคราชที่เด่นด้านสิ่งแวดล้อม เออ คน โคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
ชาวบ้านนะครับ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน